ทำไมคุณให้ฉันมาแค่สองบาทคะ คุณมาสั่งก๋วยเตี๋ยวเจ๊หนึ่งชาม แถมคุณยังสั่งกลับบ้านอีกสามถุง
ก็ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ชามละห้าสิบตังค์ไม่ใช่เหรอ
ห้าสิบสตางค์ค่าน้ำซุปยังไม่ได้เลย ทุนยังไม่ได้เลยค่ะคุณ ขายราคานั้นมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านได้แล้วจ้า
ครับผม
ห้าสิบจ้ะ ขอบคุณค่ะไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เออขอโทษนะครับ
คะ
อันนี้ใช่ร้านนี้ป่ะครับ
อ๋อ ใช่ นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊เอง
อ๋อ งั้น <coughs> ผมเอาเล็กแห้ง
อ่ะ
ใส่แต่กากหมูนะครับ
เล็กกากเนาะ เอาเอาเร็วได้ไหม
อ๋อ เร็วก็ดีครับหิวแล้วครับ เอาเร็ว
โอเค เล็กกากเร็วเนาะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ทำให้ รอแป๊บนึงนะ
ๆครับครับ
เล็กกากด้วย กากไม่พอ ขอเร็วอีก รอแป๊บนะ
ครับครับครับ
มาแล้วจ้า ทั้งเล็กทั้งกากแถมเร็วด้วย กินเลยจ้ะ
ขอบคุณนะเจ้โหน่ากินมากเลย
กินให้อร่อยนะพ่อหนุ่ม ไม่พอสั่งเพิ่มได้นะจ๊ะ
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณนะครับเจ้หืมเจ้
ฮะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ย ใครมากินร้านเจ๊ก็บอกแบบนี้ทุกคนแหละ
หมูอร่อยจริงเจ้ <coughs> หมูนี่ผมไม่ได้กินของอร่อยราคาถูกแบบนี้มานานมากเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพ่อหนุ่ม
โหขนาดนั้นเลยเจ้นี่อร่อยมาก ช่วงนี้มันจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องแบบคิดเยอะเนอะเจ้เนอะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอ่ะผมจะกินอะไรดีๆก็ไม่กล้ากินกลัวเงินไม่พอใช้อ่ะนี่โชคดีเนี่ยได้มาเจอร้านเจ้เนี่ยได้กินของอร่อยแถมไม่แพงด้วยขอบคุณนะเจ้
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เจ้เจ้
หึ
ผมขอสั่งกลับบ้านสามถุงดิ
กลับบ้านได้เอาเส้นอะไรอะ
ครับ เอาเส้นหมี่ต้มยำนะ
โอเคสามถุงนะ
ครับ
เดี๋ยวเจ๊ทำให้เลย
ขอบคุณครับว่าจะเอาไปให้คนที่บ้านกินอ่ะลูกเมีย
อ๋
ให้เขาได้กินของอร่อยบ้างไม่ได้ให้กินของอร่อยกันมานานแล้วนี่ถ้าไม่เจอร้านเจ้ผมก็ไม่รู้เลยนะว่าจะซื้ออะไรกลับไปให้เขากินอ่ะอร่อยอร่อยตังค์ก็ไม่ค่อยมี
อ เองดูเป็นคนดีรักครอบครัวเนาะ
ธรรมดาเจ๊
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจ๊ทำให้
ขอบคุณครับอืมอร่อย
นี่เดี๋ยวเจ๊แถมเกี๊ยวถุงหนึ่งไปให้ลูกด้วยเนาะ
อืมขอบคุณครับเจ๊
อ่ะ สามถุงเสร็จแล้วจ้ะ
อันนี้สามถุงเนอะอันนี้เป็นอีกหนึ่งก็เป็นสี่ อ่ะนี่เจ๊ค่าก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวนะ คุณสั่งก๋วยเตี๋ยวร้านฉันกินที่นี่ชามหนึ่งแถมคุณยังสั่งกลับบ้านอีกสามถุง ทำไมคุณให้ฉันมาแค่สองบาทคะ
เอ้าก็ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ชามละห้าสิบตังค์ไม่ใช่เหรอ
ห้าสิบสตางค์ คุณเบลมาจากไหนว่าก๋วยเตี๋ยวร้านฉันห้าสิบสตางค์ฮะ ก๋วยเตี๋ยวร้านฉันเนี่ยชามละห้าสิบบาทไม่ใช่ห้าสิบสตางค์สี่ชามก็ต้องสองร้อยบาทไม่ใช่สองบาทแล้วนี่ที่คุณให้ฉันมาเนี่ยสองบาทประทานโทษนะคะค่าน้ำซุปยังไม่ได้เลยอย่าว่าแต่น้ำซุปเลยค่ะเกี๊ยวแผ่นหนึ่งเนี่ยทุนยังไม่ได้เลยค่ะคุณ <laughs> ฉันถามคุณหน่อยเถอะใครมันจะมีหน้ามาขายแบบนั้นขายราคานั้นมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง และอีกอย่างนะคุณเห็นฉันเป็นอะไรเห็นฉันเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาหรือไงฮะที่จะมาเสกเกี๊ยวเสกเส้นเสกหมูเสกไก่เสกถั่วงอกให้คุณกินฟรีเนี่ย
ตอนผมเห็นเจ้ครั้งแรกผมก็นึกว่านางฟ้านะครับ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย จ่ายฉันมาอีกร้อยเก้าสิบแปดบาทฉันไม่หลงกลคุณหรอกเอามา
ผม ไม่มีอ่ะเจ้
ไม่มีเงินโอ้ยไม่มีเงินแล้วยังมีหน้ามานั่งสั่งของฉันกินอีกนะคุณนี่มันของซื้อของขายนะคุณ ไม่รู้แหละยังไงวันนี้ก็ต้องหาตังค์มาจ่ายฉันให้ได้อะ
เกิดอะไรขึ้นเจ๊
ไอ้นี่อะสิน้องมันมาสั่งของร้านเจนะดูดูดูมันสั่งเต็มเลยนะกลับบ้านอีกสามถุงแล้วดูมันให้เงินเจสองบาทให้มาได้ยังไงฮะสองบาทนี่คิดว่าอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์หรือไงฮะยกเนี้ยมันยกไหนแล้ว อะไร ไปไหน ยังจัดการมันไม่เสร็จเลยอย่าหนีไปไหนนะเดี๋ยวฉันจะมาจัดการแกเดี๋ยวพี่ยังคุยไม่จบเลยลากไปไหนเนี่ยกุ้งอย่าให้เห็นนะว่าหนีอ่ะ อะไรเนี่ยกุ้งจะลากเจ๊เข้ามาทำไมฮะไม่เห็นเหรอว่ามันกำลังโกงร้านเราอยู่อ่ะ
เจ๊ เออคือ วันก่อนอ่ะเพื่อนมันมา มาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยช่วงนี้ที่บ้านมึงลำบากใช่ไหม กินซะจะได้ไม่ต้องอดอดอยาก
โหขอบคุณนะมึง มึงเป็นเพื่อนที่น่ารักจริงๆอ่ะ
ไม่ต้องมาขอบคงขอบคุณอะไรหรอกเพราะชามเนี้ยกูไม่ได้ให้มึงกินฟรีๆเว้ย
โหมึงก็รู้ช่วงเนี้ยกูต้องเก็บตังค์อ่ะขอติดไว้ก่อนได้ปะ เดี๋ยวเรียนจบทำงานมาแล้วกูจะใช้คืนให้เลยสัญญา
โอ๊ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอก เพราะชามเนี้ยกูคิดมึงแค่ห้าสิบ ตางค์เท่านั้นแหละ
ห้าสิบสตางค์เนี่ยนะ
เออ
งั้นกูขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนดีกว่าเอาไปโพสโซเชียลว่าร้านเนี้ยก๋วยเตี๋ยวถูกที่สุดในโลกเลย กินไม่รอแล้วนะ
หนูขอโทษนะเจ้ ตอนนี้มันเป็นไวรัลไปแล้วอ่ะ แล้วหนูบอกให้เพื่อนมันลบเลยเนี่ย เจ้จะได้ไม่เดือดร้อน
ไม่ต้องอ่ะ เจ๊จะขายราคานั้นต่อเลย
เจ๊จะบ้าเหรอ ขายงั้นก็เจ๊งกันพอดีดิ หนูยังเรียนไม่จบเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเจ๊จัดการเอง นี่คุณ
ครับเจ้ครับเดี๋ยว ค่าก๋วยเตี๋ยวที่เหลืออีกร้อยเก้าสิบแปดบาทผมขอมาจ่ายสิ้นเดือนได้ไหมครับ
สิ้นเดือนใครจะไปรอคุณไหวสิ้นเดือนวันนี้ค่าก๋วยเตี๋ยวคุณน่ะแค่สองบาทเท่านั้นแหละ
สองบาท
อืม เพราะว่าฉันน่ะจะขายก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบสตางค์ทุกวันศุกร์ แล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์พอดีด้วย ดังนั้นก๋วยเตี๋ยวของคุณแค่สองบาทเท่านั้นแหละ คุณก็จ่ายฉันมาแล้วเนี่ย แต่ถ้าวันอื่นมากินราคานี้ไม่ได้นะคุณฉันขายราคาปกตินะ
ขอขอขอบคุณเจ้มากเลยครับเฮ้ยเจ้ใจดีจริงๆด้วยครับ เจ้เป็นนางฟ้าจริงๆด้วยอ่ะ
โอ๊ยไม่ต้องมาชมอะไรฉันขนาดนั้นหรอกอะเอาไปเนี่ยก๋วยเตี๋ยวอะ
ขอบคุณครับเจ้ขอให้เจ้เจริญเจริญนะครับเจริญเจริญ
และอาทิตย์หน้าก็พาครอบครัวมากินด้วยนะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณขอบคุณครับเจ้ขอบคุณจริงๆครับผมผมไปก่อนนะครับ
ไปเถอะ
ขอบคุณมากๆเลยครับโอ้ยนางฟ้ามาขายก๋วยเตี๋ยว
เว้ยรถใครวะหรูเชีย
อ๋ออ๋ออ๋อคุณครับ
คะ
คุณขายก๋วยเตี๋ยวห้าสิบสตางค์ห้าสิบถ้วยครับ
อ๋อใช่ค่ะฉันขายราคานี้ทุกวันศุกร์อะค่ะ
งั้นผมเอาห้าสิบถ้วยครับ
คุณ จะสั่งก๋วยเตี๋ยวฉันห้าสิบถ้วยเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคะ ฉันดูแล้วคุณแต่งตัวท่าทางก็ดูดีอ่ะคุณก็เป็นคนดูมีฐานะ แถมยังขับรถหรูอีก คุณจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวฉันห้าสิบถ้วยไม่กะเหลือแบ่งให้คนอื่นบ้างเลยเหรอคะ คุณจะแรงน้ำใจไปไหมคะคุณไม่คิดจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างเลยเหรอ
ใจเย็นๆครับคุณ คืองี้ครับผมเห็นคุณขายห้าสิบสตางค์ห้าสิบถ้วยเนี่ยที่ผมสั่งห้าสิบถ้วยเนี่ยผมจะให้คุณสามพันบาท โดยที่คุณน่ะทำให้ผมแค่ห่อเดียวพอ
ถุงเดียว
ครับ
คุณจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรคะ
พอดีมีพี่คนหนึ่งครับเขาบอกผมมาว่าร้านคุณน่ะขายก๋วยเตี๋ยวห้าสิบสตางค์ช่วยเหลือคนอื่นผมก็เลยอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคนอื่นบ้างครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้รับการช่วยเหลือมา
คุณ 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 คุณครับ
ครับ
กระเป๋าตังค์คุณตกเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยพี่
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ไม่ได้พี่นี่แย่เลย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อ่าพี่ครับ
ครับ
นี่ครับ พี่ผม
โอ้ย ไม่เป็นไรครับมันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วครับ
ไม่เป็นไรได้ไงพี่ถ้าไม่ได้พี่ผมแย่เลยผมต้องไปทำบัตรทำอะไรเพิ่มใหม่อีกครับเสียเวลาตั้งเยอะแยะพี่รับไว้เถอะครับ
โอ้ โอ้ยไม่เป็นไรครับเก็บเก็บไว้เถอะครับ
โอ้พี่รับไว้เถอะนะ
งั้น ผมว่าเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวคุณเก็บเงินอันนี้ไว้แล้วก็ไป ไปช่วยร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นดีกว่าครับผมเห็นเขาทำโครงการจะขายก๋วยเตี๋ยวห้าสิบตังค์ทุกวันศุกร์อะครับห้าสิบชาม เอาไปช่วยเขาดีกว่าครับช่วยผมมันช่วยได้แค่คนเดียวครับแต่ว่า อันนั้นช่วยได้หลายคนเลยครับ
ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในซอยข้างๆนี่ป่ะครับผมเคยเห็นอยู่
ใช่ครับใช่ ใช่
ใช่ใช่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าได้ครับ
ครับผม
ยังไงขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ครับผมครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
นี่เงินสามพันของคุณครับ
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอคะ
ดีสิครับ เอ่อแล้วคุณจะทำอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนครับ
ฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะคุณ ฉันก็ทำเท่าที่ฉันจะทำไหวเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นผมขอช่วยคุณทุกเดือนเดือนละครั้งแล้วกันนะครับ
มันจะดีเหรอคะคุณ
ดีสิครับ
งั้นเดี๋ยวคุณนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันทำให้
ได้ครับ